หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมากับอนาคตของทางเวอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมของเรา เมื่อเขาเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น และนั่นก็ทำให้ทางเลเลโวสื่อที่มีสำนักข่าวตั้งอยู่ในกรุงมาดริดของประเทศสเปนมีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่าตัวของทางฟานไดค์มีการส่งทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาติดต่อไปหาทางเรอัลมาดริดเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะย้ายไปร่วมถิ่นซานติอาโกเบนาบิว แต่จากนั้นสื่อเจ้าเดียวกันก็มีการกล่าวอ้างต่อไปอีกด้วยว่าสุดท้ายมันคือทางยอดทีมจากกรุงมาดริดเองที่ตอบปฏิเสธโอกาสในการจะเซ็นสัญญากับตัวของดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้หลังจากมองว่าเขาไม่ตรงกับแผนการเสริมทัพของพวกเขาณปัจจุบัน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ผมก็เคยวิเคราะห์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันไปในเบื้องต้นไปแล้วว่ามันเป็นการชงเองของสื่อจากประเทศสเปนที่กล่าวอ้างว่าฟานไดค์อยากจะย้ายไปอยู่กับพวกเขาและสื่อเจ้าเดียวกันก็มีการออกมาตอบปฏิเสธว่าทางเรอัลมาดริดไม่ได้อยากจะได้ตัวของนักเตะดังนั้นมันจึงฟังดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าใดนะ ล่าสุดมันก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เรามีการวิเคราะห์เอาไว้ดังกล่าวข้างต้นก็จะเป็นจริงตามนั้นเมื่อทางโฆษกของทางสโมสรเรอัลมาดริดได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการออกมายืนยันเลยว่ามันไม่เป็นความจริงกับกระแสข่าวที่ทางเลเลโวพยายามจะกล่าวอ้างกันขึ้นมาดังกล่าวข้างต้น มันมีการกล่าวอ้างกันขึ้นมาว่าสโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริดมีความปรารถนาในการอยากที่จะเซ็นสัญญากับทางเวอร์กิล ฟานไดค์นักเตะของทางลิเวอร์พูลซึ่งนั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นโฆษกของทางเรอัลมาดริดกล่าวในแถลงการนี้ ฟานไดค์ไม่ได้อยู่ในแผนการเสริมทัพของทีมเราเลยเราไม่มีแผนการที่จะไปเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาร่วมทีมไม่มีแม้กระทั่งการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้ทางลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อที่จะขออนุญาตในการเจรจากับทางฟานไดค์ด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันข้อกล่าวอ้างที่มีการระบุออกมาว่าทางเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะก็มีการเสนอตัวเขามาให้กับทางสโมสรของเรานั้นก็ไม่เป็นความจริงโดยเช่นเดียวกัน หากมันจะมีอะไรเกิดขึ้นทางเราจะมีการประกาศผ่านทางช่องทางอย่างเป็นทางการของสโมสรต่อไปตามลำดับ จากแถลงข่าวนี้จากทางโฆษกของทางเรอัลมาดริดก็แทบจะเป็นการปิดตายกระแสข่าวลือต่างๆที่พยายามจะเชื่อมโยงตัวของทางฟานไดค์เข้ากับยอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนไปโดยปริยาย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งในนักเตะที่เหมือนว่าจะกลับมาแจ้งเกิดใหม่ได้อีกครั้งกับทีมของเราเลยก็ไม่ปานนั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติฮอลแลนด์ เพราะนับตั้งแต่ที่ทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ของเรา เขาก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งของทางกักโป จากที่ต้องโยกไปยืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางในบทบาทของ false nine ภายใต้การทำทีมของทางอดีตผู้จัดการทีมคนเก่าอย่างทางเยอร์เกนคล็อปให้เจ้าตัวได้กลับมาลงเล่นเป็นปีกซ้ายตามที่เขาถนัดถนีอีกครั้ง นั่นจึงสามารถที่จะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะรายนี้ออกมาได้ และเมื่อนักข่าวสอบถามว่าตัวของทางกักโปนั้นสามารถที่จะทำอะไรให้กับทีมของเขาได้บ้าง ตัวของทางสล็อตก็มีการกล่าวชื่นชมนักเตะร่วมชาติของเขาเป็นอย่างมาก เขาทำอะไรให้กับทีมได้ค่อนข้างจะมากเลยนะ แต่ผมเองก็เคยพูดในเรื่องนี้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าเราอยากจะให้โฟกัสเกี่ยวกับภาพรวมเกมการเล่นทั้งหมด คุณจะเห็นได้เลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และสิ่งที่ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมแบบนั้น ก็เพราะเจ้าตัวสามารถที่จะทำประตูและทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาได้อย่างมากมาย ทว่าหากคุณรวมประตูที่ทางหลุยส์ ดิอาซและโคดี้กักโปทำได้เมื่อพวกเขาลงเล่นทางกราบซ้าย คุณก็จะเห็นได้เลยว่าจำนวนประตูเหล่านั้นมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับที่ทางโมทำได้นะ สิ่งที่ทำให้โมได้เปรียบกว่าพวกเขาก็คือการที่ทางเฟเดริโก เกียซาแทบจะไม่สามารถลงสนามได้ มันจึงทำให้ตัวของเขาเองได้ลงเล่นเกือบจะตลอดตั้งแต่นาทีแรกไปจนกระทั่งถึงนาทีสุดท้าย แต่หากคุณมาดูภาพรวมของตำแหน่งปีกซ้ายแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขและสถิติมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับทางโมเลย ตัวเลขเหล่านั้นมันสามารถบ่งบอกอะไรกับคุณได้ค่อนข้างจะมากเลยนะ และมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จด้วยกับการที่เราจำเป็นจะต้องมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แต่อีกส่วนหนึ่งที่คุณก็จำเป็นต้องมีมาประกอบกันด้วยก็คือสไตล์การเล่นของเรานั่นแหละ ผมขอย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าในเกมที่เราเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น มันเป็นเกมที่ทุกคนต่างก็อยากดูด้วยกันทั้งนั้น เพราะทีมของเราเองก็เน้นการทำเกมรุกอยู่แล้ว และการที่คุณมีสไตล์การเล่นแบบนั้น มันก็นำมาซึ่งการยิงประตูกันมากมายในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว นั่นแหละคือสิ่งที่เราพยายามทำมาโดยตลอด และก็ยังคงทำมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบตัดเชือกนัดแรก ในเกมการแข่งขันนัดนี้มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือการที่ทางสเปอร์จะขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งของพวกเขาอย่างทางกิเยโมวิคาริโอที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าทำให้เขาจะชวดลงสนามในการแข่งขันเกมนี้ ส่วนผู้รักษาประตูมือสองอย่างทางเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ก็มีอาการป่วยและชวดการลงเฝ้าเสาให้กับพวกเขาในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งปราชัยให้กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป2-1 อย่างไรก็ตามทางสเปอร์ก็มีการแก้ไขปัญหาด้วยการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามาแบบใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียว ได้แก่ในรายของทางอันโทนินคินสกี้ผู้รักษาประตูทีมชาติสาธารณรัฐเช็กชุดอายุไม่เกิน 21 ปีมาจากทางสลาเวียปาได้สนนราคา 16 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 13.3 ล้านปอนด์ ล่าสุดทางอังเก้ปอสเตโคกรูนายใหญ่ของทางสเปอร์ก็มีการออกมายืนยันว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เห็นทางกินสกี้ประเดิมลงสนามเฝ้าเสานัดแรกให้กับพวกเขาในการเผชิญหน้ากับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางลิเวอร์พูลของเราเลย เราจะได้เห็นกันนะเขาย้ายมาอยู่กับทีมของเราเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและได้ร่วมฝึกซ้อมกับทีมไปแล้ว2วันเต็มๆเขาผ่านการลงทะเบียนและสามารถที่จะลงเล่นในเกมการแข่งขันนัดนี้ได้ปอสเตโคกรูกล่าว มันยังคงมีอีกหนึ่งหรือสองสิ่งที่เราจะต้องทำกับเขานะแล้วจากนั้นเราจะได้เห็นกัน เขาเป็นคนที่เราหมายตามมาตั้งแต่ในช่วงสิ้นสุดการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วอันที่จริงเราอยากจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ด้วยซ้ำไป เรามีการติดตามดูเขามาตลอดทั้งฤดูกาลและฟอร์มการเล่นของเขาก็น่าประทับใจอย่างยิ่งเขาเป็นผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นเต้นมากๆเห็นได้ชัดเลยว่าจากสถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูของเราในตอนนี้เราจึงจำเป็นจะต้องหาทางในการเซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลย อันที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะเพราะตัวของเขาเองก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเสียเหลือเกินให้กับทางต้นสังกัดของเขาและสโมสรของเขาเองก็กำลังทำผลงานได้ดีด้วย พวกเขาอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปและก็ยังเป็นจ่าฝูงของลีกภายในประเทศแต่แม้กระนั้นคุณก็ต้องยกเครดิตไปแบบเต็มๆให้กับทางสโมสรของเราและรวมไปถึงบรรดาผู้บริหารของสโมสรที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่พวกเขาพยายามทำงานอย่างหนักจนเราสามารถจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ตั้งแต่ตลาดรอบนี้เลย มันจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมของเรานะและมันก็เป็นการเพิ่มคุณภาพอย่างแท้จริงให้กับตำแหน่งผู้รักษาประตูของเราด้วย หลังจากฟังเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันที่รอเราอยู่ตรงหน้ากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับไปให้ไกลกว่านั้นสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่ทีมของเราก็มีโปรแกรมหนักต้องบุกไปเยือนทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ หากเราจำกันได้พวกเขายังคงเป็นทีมเดียวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่สามารถจะคว้าชัยชนะเหนือทีมของเราได้หลังจากบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์ดังนั้นในการแข่งขันเกมนี้ทีมของเราเองก็หมายมั่นปั้นมือที่อยากจะล้างตาเหนือพวกเขาให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ทางฟอเรสต์เองก็ก้าวขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่3ของตารางโดยมีคะแนนตามหลังทีมของเราอยู่แค่เพียง6แต้มเท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวเลยก็ว่าได้ นั่นทำให้ทางเนโก้วิลเลียมส์ฟูลแบ็กตัวเก่งของพวกเขาที่ก็เป็นอดีตนักเตะเก่าของทีมเราด้วยก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเกมการแข่งขันที่รอเราอยู่เลยว่านี่จะเป็นเกมที่ทางฟอเรสต์ลงเล่นด้วยความมั่นใจแบบสุดๆไปเลยในการมาเผชิญหน้ากับทีมจ่าฝูงอย่างทางลิเวอร์พูล เราเพิ่งจะผ่านการแข่งขันครึ่งฤดูกาลแรกมานะและเราก็มั่นใจว่าเรายังจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะวิลเลียมส์กล่าวระหว่างที่เขาไปออกรายการพิเศษกับทาง BBC Radio Nottingham เราพยายามลงเล่นในแต่ละเกมที่มันผ่านไปให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ส่วนในตอนนี้ทั้งหมดที่เราพุ่งสมาธิไปก็คือการแข่งขันเจอกับทางลูตันทาวน์สำหรับการแข่งขันในศึก FA ครับ จากนั้นเราจะมองไปที่เกมกับทางลิเวอร์พูลนะ ซึ่งแน่นอนว่านั่นจะเป็นบททดสอบที่ยากยิ่งสำหรับทีมของเรา แต่ในเรื่องของความมั่นใจแล้ว ในตอนนี้ภายในทีมของเราเรียกได้ว่ากำลังมีอย่างเปี่ยมล้นกันเลยล่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถต่อยอดฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเราต่อไปได้ และเดินหน้าคว้าชัยชนะแบบที่เราแสดงให้เห็นเสมอมา มันเป็นเรื่องที่พิเศษมากสำหรับทีมของเราทั้งหมดนะ ในตอนนี้เราสามารถที่จะขึ้นมาเกาะกลุ่มหัวตารางได้ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเรายังคงเป็นทีมเดียวที่สามารถจะบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้ มันทำให้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถทำมันแบบนั้นให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก เรารู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีขนาดไหน และบางทีลิเวอร์พูลเองอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้เลยก็ว่าได้ แต่ด้วยความมั่นใจที่เรามีจากฟอร์มการเล่นที่เราเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเรา พวกเขาจะเป็นเหมือนกับผู้เล่นคนที่ 12 ในสนามนะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมรวมกันทั้งหมด เราก็เชื่อมั่นว่าเราก็มีโอกาสที่จะเก็บผลการแข่งขันในเกมนั้นได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่ามากที่สุดในวันนี้เลยก็ว่าได้ หลังจากทางคุณพ่อของทางอีลอน มัสก์อย่างทางเออโรมัสมีการออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมา ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับทาง The Times Radio เลยว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขามีความประสงค์อยากจะเข้ามาเทคโอเวอร์ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจริง ทว่าล่าสุดทางคาเวโซเฮโค นักข่าวจากทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันจุดยืนของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปณเวลานี้ เมื่อพวกเขายังคงไม่มีความประสงค์ที่จะขายทางลิเวอร์พูลของเราออกไป แม้จะได้รับความสนใจจากมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกดังกล่าวข้างต้นก็ตามที ลิเวอร์พูลไม่ได้มีเอาไว้ขายนะโซเฮโคกล่าว จนถึงตอนนี้เจ้าของสโมสรก็ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามา มันยังไม่มีการทาบทามทั้งจากทางอีลอน มัสก์และสมาชิกในครอบครัวของเขา มันเป็นความจริงที่เราจะบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีครึ่งที่แล้ว ทางเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลมีการมองหาการลงทุนจากภายนอกเข้ามา แต่สถานการณ์ณปัจจุบันมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อ 2 ปีที่แล้วทางจอห์น W. เฮนรี่เจ้าของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็เป็นคนออกมาพูดด้วยตัวของเขาเองเลยว่าสโมสรแห่งนี้ไม่ได้มีไว้ขาย เขายังบอกต่อไปอีกด้วยว่าถึงแม้พวกเขาจะไม่มีทางเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลตลอดไปได้ แต่มันยังไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งบอกมาในตอนนี้ว่าพวกเขาจะมีความสนใจอยากจะขายสโมสรออกไปหรืออะไรแบบนั้นเลย แต่ในทางตรงกันข้ามหากทางอีลอน มัสก์ต้องการจะซื้อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจริง มันก็คงจะไม่มีอะไรที่จะสามารถมาหยุดเขาได้ เว้นเสียแต่ทางแฟนบอลของสโมสรนะ ดังนั้นภาระหนักแรกเลยก็คือการจะโน้มน้าวให้ทางเจ้าของปัจจุบันยอมขายสโมสรออกมา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันย่อมจะมีราคาในตัวของมันเอง เรารู้ดีว่าอีลอน มัสก์คือชายผู้ร่ำรวยมากที่สุดในโลก แต่เขาเองจำเป็นจะต้องผ่านบททดสอบของเจ้าของสโมสรในพรีเมียร์ลีกและลงไปถึงบรรดาผู้อำนวยการทั้งหลายไปให้ได้เสียก่อน เขาเองคงจะมีตัวเลขในใจอยู่แล้ว แต่คุณก็ต้องมาดูกันว่าจะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือไม่ ซึ่งมันก็มีโอกาสดีที่เขาจะสามารถทำมันได้สำเร็จเหมือนกันนะ แต่ต่อให้เขาจะสามารถผ่านจุดนั้นไปได้ เขาก็ยังมีภาระในการจะต้องไปเคลียร์กับคณะกรรมการอิสระด้านฟุตบอลที่คอยควบคุมอยู่เบื้องบนต่อไปอีก ซึ่งเราก็จะได้เห็นกันเป็นลำดับถัดไป แน่นอนว่าทางอีลอนนั้นมีเงินมากมายมหาศาลนะ และเขาก็สามารถจะทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ ปัญหาก็คือแฟนบอลของลิเวอร์พูลจะยอมรับมันได้หรือไม่ เพราะเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่านี่คือสโมสรที่มีรากฐานที่มีความแข็งแกร่งและมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะ แฟนบอลของพวกเขาเชื่อมั่นในเรื่องของความยุติธรรม ความเท่าเทียมกัน และความเสมอภาคกัน ผมไม่มั่นใจว่าแฟนบอลเหล่านั้นจะยอมรับคนอย่างทางอีลอน มัสก์ให้เข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรของพวกเขาหรือไม่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญมากที่สุดของทีมเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากเจ้าตัวกำลังระเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันซีซั่นนี้แต่สัญญาปัจจุบันของเขาผูกมัดเจ้าตัวกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น ขณะที่ตัวของทางซาลาห์เองก็มีการออกมากระทุ้งแรงๆไปแล้วในหลายโอกาสเพื่อเป็นการกดดันให้ทางต้นสังกัดหรือสโมสรของเราต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาโดยเร็วที่สุด ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันถึงสถานการณ์ณปัจจุบันของทีมเราเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวข้างต้นว่าทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ก็ยังคงมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะสามารถเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของทางซาลาห์ได้อย่างลงตัวและทางฝั่งของนักเตะเองก็มองประเด็นนี้ไม่ได้แตกต่างกันแม้ว่ามันจะยังไม่มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมออกมาก็ตามที ลิเวอร์พูลยังคงมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงทั้งหมดกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ซึ่งตัวของเขาเองก็มองทางลิเวอร์พูลเป็นตัวเลือกอันดับแรกด้วยเหมือนกัน LFC Transfer Room โพสต์โดยอ้างอิงจากคำพูดของฟาบริซิโอ โรมาโนเอง การพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปอยู่แต่จนกระทั่งถึงตอนนี้มันยังคงไม่มีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญออกมาก่อนที่พวกเขาจะมีการปิดท้ายด้วยการแท็กไปหาทางโรมาโนอีกด้วย ไหนๆก็ฟังการออกมาอัปเดตข่าวสารของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูสถานการณ์ในเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งในนักเตะเป้าหมายของทีมเรากันบ้าง เมื่อโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมก็ยืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่กำลังเกาะติดสถานการณ์ของทางเจมี่ไบโนกินเทนส์ปีกดาวรุ่งอนาคตไกลจากค่ายเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ในเวลานี้ ความเข้าใจของผมก็คือตัวของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองรู้สึกว่าในปี 2025 บางทีมันอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าในช่วงเดือนมกราคมนะ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะรั้งตัวทางเจมี่ไบโนกินเทนเอาไว้กับสโมสรได้ต่อไป โรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง มันมีความสนใจเข้ามาจากหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกและมันก็ดูเหมือนว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับด้วย พวกเขาเกาะติดพัฒนาการของทางไบโนกินเทนกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่อย่างใกล้ชิด แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าโอกาสการย้ายทีมน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าเดือนมกราคม เพราะการซื้อขายในเดือนมกราคมนั้นมันทำได้ยากกว่ามาก โดยปกติแล้วทางดอร์ทมุนด์เองจำเป็นจะต้องมองหาปีกตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพ เพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องวางแผนการในระยะยาวสำหรับการหานักเตะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งนี้ พวกเขาเองรู้อยู่แล้วว่าตัวของทางไบโนกินเทนนั้นกำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ ขอยกตัวอย่างสักบางทีมขึ้นมานะ เพราะจากที่ผมเข้าใจก็คือมันมีหลายทีมมากๆที่มีการส่งทีมแมวมองของพวกเขามาเกาะติดฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางลิเวอร์พูล เชลซี หรือสโมสรใหญ่อื่นๆอีกด้วย ที่ต่างก็ตามดูพัฒนาการของทางไบโนกินเทนอยู่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าพวกเขามีการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินไปมากกว่า 115 คดี และอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนความผิดดังกล่าวข้างต้นของพวกเขาอยู่ ก่อนหน้านี้มันก็มีการคาดการณ์โทษที่พวกเขาจะได้รับหากถูกตัดสินว่ามีการกระทำความผิดตามฟ้องจริง ซึ่งก็มีทั้งโทษสถานเบาไล่จนไปหาโทษสถานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นจากการปรับเงิน การตัดแต้ม การปรับตกชั้น หรือแม้กระทั่งการลิบแชมป์ลีกที่พวกเขาเคยทำได้ในระหว่างปีที่มีการกระทำความผิดดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการเปิดเผยของทางคีแลนแม็กควายผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินในวงการฟุตบอลก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าหนึ่งในบทลงโทษที่ทางพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่สามารถทำได้ก็คือการปรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ตกชั้นจากลีกสูงสุดของประเทศไป เพราะกฎของทางพรีเมียร์ลีกกับกฎของทางฟุตบอลลีกอังกฤษหรือ EFL นั้นมีการแยกขาดออกจากกัน ดังนั้นมันมีโอกาสที่ทาง EFL จะปฏิเสธไม่ให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกปรับลงไปเล่นกับพวกเขาได้ ในเคสของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมันมีความซับซ้อนค่อนข้างจะมากเลยนะแม็กควายกล่าว มันต้องดูว่าเงินมาจากเจ้าของสโมสรของพวกเขาเองแทนที่จะมาจากทางสปอนเซอร์ใช่หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นมันก็มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น หากพวกเขากระทำความผิดจริง เราก็ต้องมากางกฎดูกันเลยว่าพวกเขามีการระบุเอาไว้อย่างไรกัน สิ่งที่พวกเขาไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เลยก็คือการตัดแต้มจำนวนมหาศาล แต่ผมกลับมองว่าทางพรีเมียร์ลีกเองไม่สามารถที่จะปรับพวกเขาให้ตกชั้นออกไปจากลีกได้ เพราะคุณต้องทราบก่อนว่าการดำเนินการและควบคุมของทางพรีเมียร์ลีกกับทางฟุตบอลลีกอังกฤษหรือ EFL นั้นแยกขาดออกจากกัน ดังนั้นทาง EFL เองมีโอกาสที่พวกเขาจะไม่ยอมรับคำตัดสินนี้ก็ได้ ขอยกตัวอย่างทางเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์พวกเขาถูกตัดแต้มใช่ไหม แล้วมันก็มีการระบุจากคณะกรรมการอิสระออกมาว่า พวกเขามีการกระทำความผิดเพียงเล็กน้อย ส่วนในเคสของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิดแหกกฎค่อนข้างจะรุนแรง จากการกระทำของพวกเขายาวนาน 9-10 ปีด้วยกัน ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นการตัดแต้มพวกเขา 60-100 คะแนนหรืออะไรแบบนั้นหรือไม่ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าการตัดแต้มดังกล่าวมันจะส่งผลให้พวกเขาถึงขั้นตกชั้นเลยหรือเปล่า แต่หากคุณจะไปสั่งปรับพวกเขาตกชั้นไปเลยแบบตรงๆนั้นมันทำไม่ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ